Van Helsing time.
ผมถนัดตัวนี้แหละ ไปครับ โอเค ครับ ฉันจะเล่นเซิร์ฟพอสอ๋อ ฉันจะ แครี่ การจะแครี่ รู้ไหมเขาเป็นยังไง อ๋อ เปลี่ยนสกิลได้ไหมเปลี่ยนเป็นนี่ เลือก โอเค ออกไม่ได้ทันปะวะ ไงวะตัวเรา เอาว่ะ นะฮะ เดี๋ยวไปปิดต้องไปปิดโน้ตบุ๊กก่อน โอเคครับ มาครับ แม่งโหด ก็ แมปนี้นะเป็นแมปของ V เอ้ย ห้า วี ห้า นะผมก็ เกมนี้นะฮะเป็น Rose Moba Boba Moba Boba ไม่รู้นะจะลืม ช่างแม่งครับ มาเล่นกันดีกว่าครับ ผมไปไหนดีครับ อ่า ไปกับเพื่อนดีกว่านะครับผม เฮ้ยเลือกเลือกดีนะครับ ไปกับโอ๊คดีกว่าครับ ไปฮะ นะครับ โจมตี <coughs> อ้าว เฮ้ย มาบนอยู่คนเดียว เจอใครเนี่ย ชิบหายแล้วไง อ๋อ หลบ เฮ้ย เอาว่ะ แหลกครับ แหลกแหลกแหลก อ่า อ้าวทำไมแหลกจังวะ เออ หายแหลกอะ เฮ้ย เฮ้ย แหลกอะ เครื่อง
Always one step ahead.
ไปครับ เพื่อนผมกำลังตกอันตราย รู้สึกว่ามันแหลกๆไงไม่รู้ครับ อ่าครับ เอฟ พี เอส อ๋อไม่มีครับไปครับ โอ้โหตอนเล่นแบบไม่ใช่สามทางไม่โหดขนาดนี้
An enemy has been defeated.
มันแหลก เกินนะฮะ ไม่เป็นไรครับ
Wise.
เบาเสียงหน่อย ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะฮะ ก็ ไม่รู้อยู่เลย มาช่วยแล้วเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
Shot, one kill.
เอ้าไม่ตีวะ เอาไม่ไหวว่ะ มานี่ก่อนมานี่ก่อน เพื่อน กลับมานี่เพื่อน เอาไม่ติเอาแรงหาย
One step ahead.
An enemy has been defeated.
โดนติดสโลว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม เพื่อนเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับผม ไม่ตันนั่นแหละ
Been defeated.
ไม่อย่างงี้เพื่อน
Don't worry.
อ้าว
Double tap.
หายแล้วไง
Shut down.
อ้าวมีคนอ๋อชัดดาว ผมต้องไอ้นี่กดดันมาให้ก่อน ต้องไอ้นี่ก่อนเก็บเวลรอครับ ถ้ามันโจมตีนี่มากูตายเลยเนี่ย หาย รอ ลอง ให้อ๋อนี่ถึงป้อมแล้วสินะ รอเพื่อนมา อยู่เลย ไปครับ
Oh man, that's the stuff.
ไปครับผม เสียงเบาไปไหมครับ รีบกลับก่อน เฮ้ย มาว่ะ
Your team has destroyed a tower.
มาหนึ่งว่ะ มาวะตันดิ เอาดิ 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 นั่นแหละ อยู่นี่มา
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Always one step ahead.
Defend. Onslaught.
แล้วผมจะเอาไงเนี่ยครับ
Your team has destroyed a tower.
I've got my
Attack.
สู้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยแรกว่ะ
Bloodbath.
เอาเอาแรกใช่ไหม เฮ้ย ผมใช้ Wi-Fi นะเฮ้ย
Pick your battles
แหลกเกมปะวะเฮ้ย
wisely.
เอาว่ะ
Just give up.
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับ
One shot,
An enemy has been defeated.
one kill.
เฮ้ย Wi-Fi เดี๋ยวนะนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ ได้ปะวะ ปิงร้อยหกร้อย เฮ้ยติดติดนี่ว่ะ นี่ไงตายครับผม
Your team has destroyed a tower.
อ่าพิมพ์เพิ่งตายครั้งแรกมันล้านะครับ
Dominating. Double tap. Gather for a group battle. Shut down.
Oh man!
ไปครับผม
Enemy has been defeated.
ไปไป
Ultimate group battle.
ถ้านานหน่อยก็ต้องขออภัยนะเนี่ยเน็ตอ่าสำหรับที่เน็ตผมเนี่ยมันไม่มันไม่ได้กากจะใช้ Wi-Fi เลยนะเฮ้ย Wi-Fi กูกากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะ เอาเราแพ้เลยเหรอ โอเค เชื่อผมเปล่าเราเล่น ไม่รู้
An ally has been defeated.
เฮ้ยเพิ่งไปดิ ไม่รู้ว่าอะไรที่ไหนวะ
Wise.
เอ้า อืม ขอมั่ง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 ไม่นั่นแหละนั่น แหละ
You have defeated an enemy.
เนี่ย
One shot, one kill.
รู้สึกว่าแหลกๆครับ เฮ้ยไป ปุ้งคิวอีกแล้วนะฮะผม บุกเลยบุกเลย
Defeated. Your team has destroyed a tower.
มันไปกลางเราไปเนี่ยครับ น่าจะไหวนะ
Always one step ahead.
เฮ้ยปีตั้ง ร้อยกว่าเนี่ย
Ultimate.
นิเมตโอเคครับ กลับไปที่จุดเดิม
Pick your battles wisely.
เฮ้ย
Bloodbath. Shut down. An enemy has been defeated.
โอเคเนี่ยมาแล้วครับมาเต็มเนี้ยบางทีมันก็ไม่เต็มมันเพราะอะไร เพราะอะไรวะเน็ตกูเนี่ยฮะ
Ally has been defeated.
เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
Man,
Ultimate.
เฮ้ยแหลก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 
Attack. Attack.
อืมอ้าวเฮ้ยจะตายจะตาย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยตายว่ะ
Didn't see that.
Shut down.
ดูก่อนอ่า
Your team has destroyed a tower. Double tap.
ขอ อืมเอาติดแบบนี้แล้วไม่รู้เลย
Gather for a group battle.
ใช่ แหลกช่างมันนะฮะ แล้วดูมันก็นะครับผม ไปครับ
Wisely.
เฮ้ยมันไปกลางหมดมันไปกลางเร็วมะ
An enemy has been defeated.
ไม่เคย รอฮะ
Requesting support.
โอเค ไปครับปั๊บโอเคจุดแล้วจุดแล้วก็จุดโอเคครับ
One shot,
เหลือสิบสามบาทโอเค
one kill.
An enemy has been defeated.
ไปเลยเพื่อน ไปเอาแหลกแหลกแหลกอ่ะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันแหลกเป็นไรเนี่ยอ๋อแหลกเฉยเลย
Oh man, that's the stuff.
บางทีเนี่ยผมก็ดีนะโอ้ยนอเป็น
Your team has destroyed a tower.
Don't worry, I got my way.
อ่าครับโอเคเอาไม่รอด
Ultimate.
Why?
Double tap.
ไปไปค่ะ
Shut
ห้าสามดาวสอง
down.
One shot,
เฮ้ยมันแหลกจังวะ
one kill.
Double tap.
ไม่ได้ครับผม ตีไม่ร้อยสี่สอง สองสองนะ
Defend.
Oh, man, that's the stuff.
โอ้ไม่เอาไม่
Time's up.
ไม่ไปหยุดนะ ไหน
Always one step ahead.
โอ้ น่า ว่าแป๊บนึงไปนั่งที่อื่นนั่งใกล้ๆเน็ต มีเสียงเข้า
Tower has been destroyed.
ข้างนอกมีงานเลี้ยงอย่าไปยุ่ง โอเคครับกลับมาที่เดิม
Pick your battle wisely.
เฮ้ยนี่โอ้โหโคตรแรงแรงแรงมาก
Dominating. Attack. An enemy has been defeated.
แรงมากครับผม โอ้โห
An enemy has been defeated.
One shot.
Attack. Double tap.
Don't worry, I've got my way.
Executed. Attack.
โอเคนะก็ได้จบไปแล้วนะครับผมก็ สำหรับใครนะครับผมที่อ่า อยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็ ผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description เลยนะครับผมก็ไปโหลดได้นะโหลดจาก Play Store นะครับผมอ่า ก็ นี่ครับผมตัวผมอยู่ไหนวะนี่ครับโป๊สินสมุทรนะ อืม นั่นก็เป็นของคนอื่นเลยนะฮะ มาครับก็เมนูหลักเลย ผมก็คลิปนี้ผมขอ ผมขอทิ้งไว้แค่นี้นะสวัสดีครับอย่าเจอกันคลิปหน้านะครับ